ที่ขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญก็ใช้ไม่ได้ กฎหมายระดับรองลงมาจากรัฐฉุกเฉิน ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะครับ เพราะว่า ระดับรองลงมาคือพระราชกำหนดเขาเรียกว่าพรก ครับอันเนี้ยมันก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับอันสุดท้ายที่พอจะพอเขาร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าไอ้ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะต้องร่างยังไงนะครับก็ลองดูว่าสิบฉบับมีอะไรบ้างนะครับ ครับเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบ สิบฉบับทีนี้กฎหมายระดับต่อไปที่ ที่ผมจะเรียนที่ประชุมก็คือร่างพระราชบัญญัติ เรื่องย่อยครับสวก็รู้ว่าเป็นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงินก็ต้องพิจารณาให้เสร็จภายในสามสิบวัน ครับถ้าไม่เสร็จก็ต่อได้ครั้งก็สวไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยก็ ถ้าไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยก็ส่งคืน หนึ่งในสิบคนเนี่ยนะ ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ว่าไอ้กฎหมายที่ออกเนี่ยมันไม่มันจะกำหนดเขาเรียกว่าพรก ครับอันเนี้ยมันก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับอันสุดท้ายที่ ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันด้วย เสร็จแล้วพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ย ภายในสิบห้าวันเนี่ยจะต้องส่งร่างไปให้องค์กรอิสระตรวจสอบนะครับกำหนดก็ออกไม่ได้ ถ้าออกเนี่ยมันจะ ขัดนะครับขัดกฎหมายฉบับนี้นะครับคือคนเนี่ยก็ยื่นประธานวุฒิสภาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้กรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรกไม่เป็นไปตาม มาตราเจ็ดสิบสองก็ให้พรกนั้นไม่มีผลใช้บังคับนะครับก็ตกไปนะครับแต่รัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยถ้าออกกฎหมาย
ท่านเฉลิมชัยท่านเล่าให้ฟังในเรื่องของมุมมองด้านกฎหมายนะครับ หลายท่านก็คงฟังไปอื่นไป มีหลายคนบอกว่า เอ้ย สวไม่ใช่ตัวแทนประชาชน เพราะว่าคสชเป็นคนเลือกมา สองร้อย ชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอเรามาดู สองร้อย คนเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร เขาเป็นคนที่ไหนมา มีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นเกษตรกรก็มีนะครับ ใน สองร้อย เนี่ย คนพิการก็มีนะครับ ก็คือท่านมนเทียนบุญตัน
การเลือกสมัครรับเลือกตั้งสสนะครับซึ่งจะมีการยึดโยงกันในเรื่องของพื้นที่เพียงแต่ว่าในเรื่องของสสนั้นจะมีกรอบระยะเวลาถึงห้าปีนะครับ คราวนี้มาดูกันในเรื่องของ ลักษณะต้องห้ามกันบ้างครับ ในส่วนของกฎหมายเองนะครับได้กำหนดเอาไว้นะครับถ้าดูกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสิบเรื่องของขั้นตอนวิธีการปฏิบัตินะครับเป็นการขยายความในส่วนของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสวอีกชั้นหนึ่ง นะครับซึ่งจะเป็นการลงลึกในรายละเอียดนะครับในกระบวนการขั้นตอนต่างๆจะพูดถึงในเรื่องของหลักการวางได้วางหลักการเอาไว้นะครับในเรื่องของการที่จะได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะครับจำนวนสองร้อยคนนั้นนะครับก็จะเป็นการเลือกกันเองนะครับของบุคคลที่มาสมัครรับเลือก นะครับใน